สวัสดีครับ บริเวณที่ผมยืนอยู่ด้านตรงนี้นะครับก็จะเป็นบริเวณพระมณฑปนะครับซึ่งเป็นที่บรรจุ พระไตรปิฎกนะครับหรือว่าหอไตรของวัดพระเชตุพนนะครับหอไตรจตุรมุขนะครับจตุรมุขก็คือจตุแปลว่าสี่มุขะแปลว่าหน้านะครับและบริเวณรอบนอกหอไตรนะครับก็จะมียักษ์อยู่ด้วยกันสี่ตนซึ่งแต่เดิมนะครับ Wat Pho นะครับมียักษ์อยู่ประมาณแปดตนนะครับแต่ว่าปัจจุบันมีเหลืออยู่แค่เพียงสี่ตนนะครับเพราะว่าอีกสี่ตนที่อยู่ทางระเบียงด้านหลังนะครับได้มีการรื้อระเบียงออกไปนะครับก็จึงทำให้พระระเบียงที่ถูกรื้อออกไปนั้นยักษ์ทั้งสี่ตนได้ถูกนำออกไปด้วยนะครับปัจจุบันนะครับจะเหลือยักษ์เพียงสี่ตนนะครับที่เฝ้าพระมณฑปหรือว่าหอไตรไว้นะครับมีความสูงประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเซนติเมตรนะครับหล่อด้วยดีบุกปิดทองไว้นะครับมีความสวยงามมากเลยนะครับ ทั้งสี่ตนนี้นะครับก็จะมีนามว่าพระยาสัทธาสูรพระยาขรพระยามัยราพแล้วก็พระยาแสงอาทิตย์นะครับรัชกาลที่สามนะครับได้โปรดเกล้านะครับให้หล่อรูปยักษ์ขนาดเล็กนะครับสูงประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเซนติเมตรนะครับจำนวนแปดตนนะครับตั้งไว้ที่ทางเข้าหอไตรจตุรมุขนะครับก็คือพระมณฑปนะครับ ตรงซุ้มประตูทั้งสี่ด้านเนี่ยด้านละหนึ่งคู่นะครับเพื่อให้ทำหน้าที่ ปกปักพิทักษ์รักษาหอพระไตรปิฎกไว้นะครับ แต่ว่าเมื่อครั้งที่ทำระเบียงพระมหาเจดีย์ในสมัยรัชกาลที่สี่เนี่ยได้รื้อซุ้มประตูออกไปสองซุ้มนะครับปัจจุบันจึงปรากฏเป็นรูปยักษ์อยู่เพียงแค่สองคู่ก็คือ พญาขรกับพญาสัทธาสูรแล้วก็พญามัยราพกับพญาแสงอาทิตย์นะครับซุ้มประตูที่รื้อไปนั้นนะครับเดิมจะเป็น ยักษ์อยู่สองคู่นะครับก็คือเป็น ทศกัณฐ์กับสหัสเดชะนะครับซึ่งอยู่ประตูทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะครับและอินทรชิตกับสุริยภพนะครับอยู่ที่ทิศตะวันออกเฉียงใต้นะครับพญามัยราพนะครับจะมีผิวกายม่วงอ่อนนะครับส่วนพญาแสงอาทิตย์นะครับจะมีผิวกายสีแดงชาตินะครับประติมากรรมรูปยักษ์ที่ซุ้มประตูทางเข้าพระมณฑปนะครับเป็นประติมากรรมนะครับที่สร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่สามนะครับเมื่อครั้งบูรณะปฏิสังขรณ์วัดพระเชตุพนนะครับยักษ์นะครับจะหล่อด้วยสังกะสีผสมกับดีบุกนะครับสูงสามศอกคืบนะครับยืนกุมตะบองอยู่ในช่องซุ้มสองซุ้มข้างประตูนะครับพญามัยราพนะครับจะเป็นโอรสมหายมยักษ์นะครับซึ่งเป็นเจ้ากรุงบาดาลนะครับกับนางจันทรประภานะครับมีกล้องปัทมราชเป็นอาวุธวิเศษประจำกายนะครับก็มีฤทธานุภาพนะครับเรื่องเวทมนต์ที่จะใช้สะกดทัพนะครับอีกทั้งถอดจิต ไว้ที่เขาตีกูดนะครับมัยราพเนี่ยได้ครองกรุงบาดาลนะครับสืบต่อจากบิดาครั้งหนึ่งเนี่ยก็เคยออกประพาสป่านะครับพบมัจฉาบุตรนางสุพรรณมัจฉานะครับกับหนุมานก็จึงรับมาเลี้ยงเป็นบุตรบุญธรรมนะครับภายหลังทศกัณฐ์นะครับให้ช่วยในการออกศึก พญามัยราพนะครับก็ใช้กล้องเป่ายาวิเศษนะครับแล้วก็สะกดไพร่พลในกองทัพพระรามนะครับให้หลับไหลนะครับแล้วก็อุ้มพระรามลงไปเมืองบาดาลใส่กรงเหล็กไว้ในดงตาลนะครับเพื่อรอต้มจนในที่สุดเนี่ยหนุมานติดตามลงไปยังกรุงบาดาลนะครับเข้าต่อสู้แล้วก็สังหารมัยราพจนสิ้นชีพนะครับส่วนพญาแสงอาทิตย์นะครับก็ มีผิวกายสีแดงชาตินะครับทรงมงกุฎกนกปากขบตาตะเข้นะครับก็เป็นโอรสพญาขรแห่งกรุงโรมคันนะครับกับนางรัชดาสูรนะครับซึ่งน้องชายมังกรกันนะครับมีอาวุธประจำกายก็คือแว่นสุลการนะครับซึ่งมีฤทธานุภาพร้ายแรงนะครับถ้าหากว่าส่องไปในที่ใดเนี่ยก็จะบังเกิดเป็นไฟเผาผลาญจนหมดสิ้นนะครับแสงอาทิตย์ฝากแว่นนี้ไว้ที่พระพรหมนะครับเมื่อต้องการใช้ก็จึงให้พี่เลี้ยงชื่อวิจิตรไพลีนะครับไปทูลขอยืมลงมานะครับหลังจากสหัสเดชะตายนะครับทศกัณฐ์ก็เลยขอให้แสงอาทิตย์เนี่ย ออกรบแทนนะครับทางฝ่ายพระรามทราบเรื่องนะครับจึงให้องคตนะครับแปลงตัวเป็นวิจิตรไพลีนะครับไปลวงขอแว่นสุลการจากพระพรหมเพื่อตัดกำลังนะครับจนในที่สุดแสงอาทิตย์ถูกพระรามสังหารด้วยศรพรหมาสนะครับพญาสัทธาสูรนะครับก็จะเป็นเจ้าเมืองอัสดงนะครับเป็นยักษ์ที่ทศกัณฐ์ครับเชิญมาเป็นพันธมิตรเพื่อทำศึกสู้กับพระรามนะครับพญาสัทธาสูรเนี่ยได้เวทพระพรหมนะครับสามารถเรียกอาวุธจากเทวดามาใช้สู้รบได้นะครับเมื่อถึงคราวรบกับกองทัพพระรามเนี่ยหนุมานทำอุบายซ้อนกลนะครับใช้องคตนำเหล่าวานรไปซ่อนในกลีบเมฆนะครับเพื่อรวบรวมอาวุธจากเทวดาแล้วหนุมานเนี่ยก็แปลงตนเป็นลิงป่าไปท้าประลองฤทธิ์นะครับสัทธาสูรเนี่ยก็จึงเรียกอาวุธจากเทวดานะครับแต่ก็ถูกไพร่พลวานรนะครับรับเอาไว้จนหมดสิ้นนะครับหนุมานได้ทีก็จึงแซง ลองเรียกอาวุธบ้างนะครับเหล่าวานรนะครับจึงพากันทิ้งอาวุธลงมายังกองทัพยักษ์นะครับจนล้มตายจากนั้นหนุมานเนี่ยก็รบกับสัทธาสูรนะครับสังหารและตัดศีรษะไปถวายพระรามนะครับพญาขรนะครับเป็นเจ้ากรุงโรมคันนะครับผิวกายสีเขียวสวมมงกุฎจีบปากขบตาจระเข้นะครับโอรสองค์ที่สี่ของท้าวรัตเตียนนะครับกับนางรัชดาเป็นพระอนุชาของทศกัณฐ์นะครับชายาชื่อรัชดาสูรนะครับมีโอรสคือมังกรกันและแสงอาทิตย์ปรากฏในเรื่องรามเกียรติ์ในตอนที่นางสมณขานะครับไปทูลฟ้องว่าพระรามพระลักษณ์เนี่ยข่มเหงพญาขรโกรธมากก็จึงยกกองทัพไปต่อสู้นะครับและได้ประลองศรกับพระรามนะครับพระรามทรงแผงศรรามสูรนะครับไปต้องรถทรงของพญาขรพังพินาศนะครับพญาขรถอนต้นลังและหักยอดเขาทุ่มใส่พระรามนะครับพระรามก็ แผงศรพรหมาสนะครับไปต้องพญาขรจนสิ้นชีวิตนะครับนี่ก็เป็นที่มาสั้นๆนะครับ